สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้มารีวิว รีวิวเหรียญที่ป้านาได้มานะคะ มาชมกันว่าป้านาได้อะไรมาบ้างนะคะ เนี่ยค่ะป้านา มีคนนำมาขายให้ป้านาค่ะ คนนัก โอ้กล่องเขาแตก นักสะสมที่เขา สะสมไว้แล้วเขาเลิกสะสมนะคะ เขามาปล่อยต่อให้ป้านานะคะ เหรียญห้าสิบบาทล้วนๆค่ะ หุย มีห้าสิบจุฬาภรณ์ด้วยค่ะ มีมากี่เหรียญเนาะ ว่ามีมาเหรียญเดียวก็ยังดีแหละค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญตัวติด จะเรียกว่าตัวติดระดับหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยสุด มีจุฬาภรณ์ มีรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ อันนี้จะเป็น เอ่อ สำนักข่าวกรอง องค์ทีเข้าพระอู่ค่ะ อิโคล่า สำนักข่าวกรอง อ๋อ นี่ไง สำนักข่าวกรองมีสองเหรียญ สำนักข่าวกรอง ครองราชย์ เจ็ดสิบปีค่ะ รัชกาลที่เก้า ครองราชย์เจ็ดสิบ จุฬาภรณ์นี้จะเป็นวาระสุดท้ายของเหรียญห้าสิบบาท รัชกาลที่ สิบค่ะ สยามมกุฎราชกุมารครบหกสิบพรรษา ห้ารอบ อ๋อ วาระเดียวกัน พระราชินี เจ็ดรอบพระราชินีค่ะ ห้าสิบบาท อ๋อ มีสี่เหรียญ ว่าจุฬาภรณ์มีเหรียญเดียว เหรียญนึงก็ยังดีเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ ในเรืออากาศค่ะ ในเรือจะมีในเรือแล้วก็ในเรืออากาศ ถ้าในเรืออากาศนี่จะเป็น อ๋อ เป็นพระองค์เดียวค่ะ ในเรืออากาศ ถ้า ถ้าเป็นในเรือเฉยๆจะเป็นสองพระองค์ อ๋อ คนละวาระกันนะคะ อันนี้จะเป็น เจ็ดรอบค่ะ เจ็ดรอบกับครองราชย์ ครองราชย์ เจ็ดสิบปีค่ะ อันนี้ครบครองราชย์เจ็ดสิบปี อ่ะ เรามาชมกันว่าที่ป้านาถได้มาเหรียญไหนที่หายากสุดนะคะ มาชมกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านาถพูดถึงเหรียญแรก อันนี้ค่ะ วาระที่หนึ่งเลยนะคะ จำนวนผลิตนะคะ เนี่ยค่ะ จำนวนผลิต สองแสน สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเหรียญค่ะ ผลิตไม่เยอะนะคะ เหรียญห้าสิบบาทนี่ เอ่อ เขาออกไม่ ไม่ จำนวนไม่เยอะค่ะ สองแสนเหรียญนี่ก็ถือว่า ไม่เยอะเนาะ วาระแรกนะคะ สองแสนเหรียญ วาระที่สอง ในเรืออากาศค่ะ เนี่ยค่ะ ในเรืออากาศ ในเรืออากาศนะคะ ห้าสิบปีโรงเรียนในเรืออากาศค่ะ จำนวนผลิตนะคะ ออกเมื่อปีสอง สองห้าสี่หก จำนวนผลิต สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ นะคะ เหรียญนี้นะคะ จำนวนผลิต สองแสนห้าหมื่น เหรียญก็ไม่เยอะนะคะ เหรียญนี้ วาระที่หนึ่ง สองแสน สองแสนสามหมื่น ในเรืออากาศ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ต่อมาก็จะเป็นสำนักข่าวกรองนี่เลยนะคะ วาระที่สาม ห้าสิบปี สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะคะ จำนวนผลิต สองแสน เหรียญเท่านั้นนะคะ นี่ก็ตัวติดนะคะ หายาก เออ มีมาสองเหรียญก็โอเคนะคะ สำนักข่าวกรอง สำนักข่าวกรองมีมาสองเหรียญ สำนักข่าวกรองจำนวนผลิตนะคะ เพียง สองแสน เหรียญเท่านั้นนะคะ ออกเมื่อปี สอง ห้าสี่เจ็ด นะคะ วาระที่สามนะคะ แล้ววาระที่สี่ พระองค์ที ค่ะ วาระที่สี่นะคะ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีพังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษาหนึ่งปีค่ะ ออกเมื่อปี สองห้าสี่เก้า นะคะ สองห้าสี่เก้า จำนวนผลิต สี่แสนห้าหมื่น เหรียญก็กลางๆนะคะ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญก็ไม่ไม่น้อยค่ะ ตอนนี้ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ ที่ป้านาถเห็นเขาลงขายกัน วาระ ก็จะมี ในเรือนะคะ ร้อยห้าสิบปีโรงกษาป แล้วก็จะมา วาระนี้ค่ะ วาระที่เจ็ดนะคะ เจ็ดรอบนะคะ เจ็ดรอบรัชกาลที่เก้าค่ะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบค่ะ ห้าธันวา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ จำนวนผลิต โอ้ จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนะคะ ค่ะ วาระที่เจ็ดค่ะ ส่วนวาระที่แปดก็จะเป็นพระบรมค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ขออภัยค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าห้าห้า ค่ะ ห้ารอบนะคะ พระบรมค่ะ วาระที่แปดก็จะเป็นพระเทพ พระเทพมีมาไหมพระเทพไม่มีมานะคะ พระเทพไม่มีมาค่ะ วาระที่แปดพระเทพที่เก้าก็จะเป็นไหนกล่องเมื่อกี้เป็นอ๋อเหรียญนี้ค่ะไม่ใช่กล่องค่ะ อันนี้จะเป็นวาระที่สิบ เก้าพระเทพอันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ วาระที่สิบนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสจัดงานเฉลิม เฉลิมฉลอง สิริราชสมบัติ ครบเจ็ดสิบปีค่ะครองราชย์เจ็ดสิบปีนะคะ เนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะ เยอะสุดเลยค่ะ จำนวนผลิตนะคะสามล้านเหรียญค่ะ จำนวนผลิตเยอะมากนะคะสามล้านเหรียญค่ะ ต่อมานะคะวาระที่สิบเอ็ดนี่เลยนะคะวาระที่สิบเอ็ด โอ้ปนได้เกือบครบวาระเลยค่ะเกือบครบเกือบครบสิบสองวาระเลยนะคะขาดเพียงสองวาระเท่านั้นเองนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาสองห้าห้าเก้าค่ะ จำนวนผลิตหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญค่ะ เจ็ดรอบราชินีนะคะ ส่วนวาระสุดท้ายนะคะวาระที่สิบสองไหนแล้วมีอยู่เหรียญเอานั่นไงได้มาด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเกือบครบสิบสองวาระเลยนะคะเขาเก็บเขาขาดอ๋อถ้าเขาครบเขาคงไม่ขายแหละนะเขาคงคงหาไม่ได้วาระที่เขาขาดเขาเลยยกมาให้ป้านาถหมดเลยนะคะป้านาถก็ดีใจนะคะไม่ครบก็ยังก็ดีค่ะชอบเลยนะคะวาระนี้สำคัญเลยค่ะวาระสุดท้ายช่วงที่เปิดจองไม่มีคนจองค่ะคนจองน้อยมากเพราะออกมาชนกับ งานเหรียญ ถวายพระเพลิงค่ะ เหรียญนี้จึงจึงคนเทไปตรงถวายพระเพลิงหมดเลยนะคะเหรียญนี้จึง คนจองน้อย จำนวนผลิตจึงน้อยค่ะ เหรียญนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองพระชนมายุห้ารอบค่ะสี่กรกฎาคมสองห้าหกศูนย์ เนี่ยค่ะออกมาชนกับงาน ถวายพระเพลิงนะคะเหรียญนี้จึงได้ไม่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะคะ คนจองน้อยนะคะจำนวนผลิตจึงผลิตเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญเท่านั้นค่ะเนี่ยค่ะ จำนวนผลิตน้อยสุดเลยนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเหรียญห้าสิบบาทนะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนป้านาถขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ